Wow.
เก่งจังเลยหมูย้อย ขยันน่ารักช่วยงานทุกวันเลยจ้า สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ย้อยจะพาไปเก็บกระเจียวจ้า ดอกกระเจียวออกแล้วจ้าทางบ้านย้อย มีเยอะเลย ไม่ต้องเดินทางไกลจ้า อยู่หัวนาเอง เยิ้มก็ไปจ้า ไปด้วยกัน แต่เยิ้มไม่ช่วย เยิ้มจะนำทางไปจ้า ขยันทุกวันเลยจ้า หมูย้อย ทำงานทุกวันจ้า
ย้อยมานะแม่
ทำงานไม่เคยบ่นเลย เห็นไหมใกล้ถึงแล้วจ้า เดินทางไม่ไกลเลย อยู่ข้างหน้านี่เองจ้า เคยเห็นไหมดอกกระเจียว แต่ย้อยไม่กินนะ ย้อยกินไม่เป็น แค่มาช่วยถือจ้า ในที่สุดก็ถึงแล้ว
ย้อยเก็บดอกกระเจียว
มา มา ตามย้อยมาเลยจ้า ดอกกระเจียวขาวๆ เอาไปนึ่งกินกับน้ำพริกจ้า อร่อย เอาตะกร้ามาใส่เร็วย้อย มีเยอะเลยตรงนี้ น่ารักแบบนี้ เดี๋ยวตอนเย็นมีรางวัลให้นะ
หลายเนาะ
<laughs>